ตอนนี้มากับพี่อุ้มบุญ ตามพี่อุ้มบุญไปแล้ว ครับ ด็อก สุนัข เคน ระวังสายไฟเด้อ มา เอ็งขี่แบบสมมติว่านี่ เอ็งไม่ต้องไปเรียกเลย ขี่ไปเลย ขี่เพชรไปเลย เดี๋ยววิ่งตามเลยแหละ โอ้ นี่ ตรงนี้สวย มุมนี้สวยครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ ก่อนงาเราจะมีป้า กลัวป้าหาย
แก้วกิน แก้วได้อยู่ กูสิไปลงตีลังกาอยู่ทางใต้ นี่ลงไปอยู่นี่ หญ้าหลายเด้
แล้วก็เมือติ ย่างกลับทางเก่าเฮา
แก้วค่ำแล้วเด้อ เด้อ เด้อ แก้วค่ำแล้ว มาเด้อ มาเด้อ
วางหัวเล่นของเรา เอา เจ้ามากับพ่อรุ่นคือบ่เป็นจังซี่
<laughs>
ฮะ ฮะ
เออมีป่ามาน้ำ
เออมีป่ามานำคือจังอันแอน บ่ได้ย่านเลย
มามามาออกกำลังกายออกกำลังกาย
โอ้ยยางเลี้ยงแถวกันเลย อันนี้กันยังเรื่องมันไม่ต่างกัน
สวยครับ เวลาตอนนี้ พระอาทิตย์กำลังตกสวยมาก
ไม่ได้สายใช่ไหม ต้องก่อนเลย พักก่อน
ขี่ไปเลยขี่ไปเลย ขี่เลยไปเลย
บอกยังกับคุณนาย
ไม่ต้องอันนี้หรอก แต่เขาก็วิ่งมาเองเขาแหละ
พักก่อน พักก่อนค่ะ
ไปซ้ายไปขวา
งานหาแล้วค่ะ
เจ๋งก็มาด้วยนะครับ
โอ้ยของเก่าเนาะ ไปกับคุณนายนะคะ ไป
เฮ้ย
โอ้ยจะไปเล่นดินกันนะ
<laughs>
มามา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเคน
หากินหยาเลย
กระดิกมาเลย
มามา มาเร็ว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  เออเออเออแก้วไปละเด้อแก้วไปละเด้อ
แก้วพี่เลย
<laughs>
ไม่เห็นเลย
แก้วไปละเด้อ
เคน นี่ขี่แอบแอบตรงนี้ ขี่กิน ตรงนี้
เอากินเอากิน
ขี่ลงไปอีกแล้วแอบแอบทางนี้ <coughs>
เอา
กินไหม เจ๋งก็มานะครับวันนี้ เจ๋งมาดูแลแก้วเองเลย เจ๋งนี่เคยไปกับ แม็กหลายรอบนะครับไปบ้านจินดาไปไหนก็ไป แต่มันไม่โดนกัดสักทีอ่ะเจ๋ง วิ่งไปต่างบ้านไปไกลเลยครับแต่ไม่เคยโดนกัด แปลกดีครับ
หอมกินเนาะ
<laughs> ขึ้นแก้ว ไปตามพี่อมไปวะ
ไปไปไป
ไปแก้วไป โอ้อ่างฉี่คือกันแต่ เราก็เดินไปขโมยกินไปแบบนี้นะครับ นิดๆหน่อยๆก็กิน ประเด็นคือว่ามันบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แบบนี้เลยครับคือว่าคนเขาชอบมาเดิน ช้างอยู่ข้างสระกัน มันบรรยากาศดีสวยมาก แต่ตอนนี้ไอ้เจ๋งดูมันกวนมากๆเลยดูมันวิ่ง แล้วทีนี้ ถิ่นอื่นเขาจะ ทุบเอานะจะไล่ทุบเอา มา เอา เบา เดี๋ยวจะวิ่ง จับไปก่อน ดูอ่ะ กวนมากเลยนะไอ้เจ๋งอ่ะ แต่ว่ามันไปไหนมันเหมือนแบบเราไปหยาม ถิ่นเขามากเลย แต่มันไปไหนมันไม่ค่อยโดนกัด ไอ้เจ๋ง หนัวอ้อมไปบ้านจินดามันยังไม่โดนกัดเลยครับ รู้สึกว่าไอ้เจ๋งนี่มันจะมากับดวง หมาที่กระล่อน ติดป้าเพชรมากเลยน้องแก้ว น้องแก้วนี่ตั้งแต่มาอยู่กับป้าเพชรนี่ติดป้าเพชรมากครับ ติดแบบ ขนาดว่าป้าแต่ก่อนนี่ทุบเอาจน แป๊บเดียวเอง ติดป้ามาก มาเบ้นมาไม่ใช่บ้านเราเนี่ยไม่ใช่เขตบ้านเราเนี่ย วิ่งเข้าบ้านคนอื่นเขาไม่ได้นะ ดู มีเดินแอบป้าเพชรอีก ช้างเขาก็เดินกันเยอะครับวันนี้ ออกกำลังกายกัน ไปแล้วไอ้เจงดูมันวิ่ง มันดื้อไอ้ตัวเนี้ย ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอปิดคลิปไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ นิดๆหน่อยๆครับ